ก่อนที่จะไปชมคลิป เตรียมตัวให้พร้อมก็อย่าลืมกด love กดไลค์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อจ้า
เอาละทุกคนคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นำ้ยานำ้เงี้ยวนะคะ พร้อมเสิร์ฟได้แล้วนะคะ ถามว่ารสชาติใช้ได้บ่ บ่รู้เนาะ ต้องท่าให้ทุกคนมาชิมเอาเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ ทั้งกระดูกหมูนะคะ แล้วก็ทั้งหมูสามชั้น แล้วก็ทั้งตีนไก่เนาะค่ะ ลงท้ายบ่มีเลือดเนาะค่ะ หาเลือดบ่ได้นะคะเนาะ เบิ่งอาหารนะคะทุกคนค่ะ มื้อนี้อาหารหลายขนาด อาหารฝรั่งไทยมีหมดเลย Zeg goeiedag iedereen.
Hallo.
Dag Jano. หลานนะคะ หลานสาวหลานชายนะคะเดี๋ยวนี้ นี่ก็แอนจ๋าสวัสดีจ้า เจ้าของงานสวัสดีค่ะ เอาสวัสดีค่ะนะ
อันนี้มาม่ามาม่าเสน่ห์ดันยาส
นี่แหละค่ะ ประมาณนี้นะคะ
มาม่าเสน่ห์ดัน
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเบิ่งยัง มานำมาสก่อนนะคะทุกคน นี่คือน้ำยานะคะ ทุกคนค่ะ
Ja, Kijk, bij de sausjes heeft er nog geen, uh, geen lepel.
น้ำยา นี่คือน้ำยาแบบ น้ำยาเหนือนะคะทุกคนค่ะ เอาแบบฉ่ำๆเลยนะคะ ทุกคน ได้ซดน้ำจวดๆเลยเนาะค่ะ Ziet er lekker uit, hè, Mieke?
Lekker.
Ziet er lekker uit, hè?
Ja, ja.
Oh, voorzichtig. Ja. Voilà. Leg hem op. Wo wil je nog? Zalm? Gerookte zalm. Wil je er nog hebben? Ja.
Dat ik het begot niet weet, jong. Beetje proeven en gedaan.
Ja.
<laughs> Proef er niet van, het zal niet slecht zijn, hè, denk ik. Hè?
Salade moet je hebben?
Waar heb je de dingetjes gedaan?
Nee? Ja, nee. Sala. Nog toch.
Hoeveel plaatsen zijn er daar?
สลัดพาสต้านะคะ แครอทขนมปังนะคะ แล้วก็บอกง่ายรสข้าวเสิร์ฟบุฟเฟ่ต์นะคะ ตัวนี้คือบุฟเฟ่ต์แบบ garnalen tomato นี่ปลาแซลมอนนะคะทั้งสุก ทั้งสุกทั้งอันนี้เนาะค่ะ ทั้งสุกทั้งสดนะคะ
En uh,
นี่ก็สลัด เอารวมมิตรนะคะ มีทั้งแฮม
uh, William, William.
ส่วนหลายก็สิเป็นถาดแฮม แล้วก็ของสด
Kunnen ook al even.
ที่เขากินทั้งนี้เนาะค่ะ
En wat gaan die twee thuis? Bij jullie?
ส้มตำก็มี
Alle twee?
เต็มที่เลยขนมจีนพร้อมนะคะ
Hè?
ทุกคนค่ะ
Geert, nog niet, William? Je kunt uh, aanschuiven, alleen je moet dat bordje gaan halen en aanschuiven, dan eten pakken en uh,
เขาว่าภาษาเขาอาจสิฟัง ยากจักหน่อยนะคะทุกคน
uh, Geert, ook, ja, oké.
สบายสบาย But Papa ja spicy.
Uw bordje gaan halen. Ja, ja.
Allez, klaar iedereen?
เราก็นั่งกินเอาเนาะ